10 สมบัติและสิ่งของปริศนาที่หายสาบสูญ ภาค 7 ตลอดประวัติศาสตร์ มีสมบัติและสิ่งของปริศนามากมายที่หายสาบสูญ บางอย่างเป็นของล้ำค่าที่ถูกขโมยไป บางอย่างเต็มไปด้วยเรื่องราว อาถรรพ์ที่ทำให้ผู้ค้นหาต้องพบกับจุดจบอันลึกลับ และบางอย่างอาจยังคงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ วันนี้นักสืบข้ามเวลา จะพาคุณไปพบกับ10 สมบัติลึกลับ ที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ 1. อัมพันรูม Amber Room ห้องสมบัติล้ำค่าที่หายไป อัมพันรูมเป็นห้องที่ตกแต่งด้วยอัมพันทองและอัญมณีล้ำค่าของรัสเซีย ถูกนาซีเยอรมันขโมยไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย บางทฤษฎีเชื่อว่ามันถูกซ่อนไว้ในเหมืองใต้ดิน หรืออาจถูกทำลายไปแล้ว 2. สมบัติของกษัตริย์โซโลมอน กษัตริย์โซโลมอนแห่งอาณาจักรอิสราเอล ถูกเล่าขานว่าครอบครองทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาล เชื่อกันว่าห้องเก็บสมบัติของพระองค์เต็มไปด้วยทองคำ เครื่องเพชร และของล้ำค่า แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครพบร่องรอยของสมบัติเหล่านั้น 3. เรือโนอาห์ตำนานหรือความจริง ตามพระคัมภีร์ไบเบิลเรือโนอาห์ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตจากน้ำท่วมโลก นักสำรวจหลายคนเชื่อว่า เรืออาจยังคงหลงเหลืออยู่บนภูเขาอารารัตในตุรกี มีการค้นพบโครงสร้างประหลาดที่คล้ายกับเรือ แต่ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้แน่ชัด 4. สมบัติของโจรสลัดกัปตันคิด กัปตันวิลเลียม คิดเป็นโจรสลัดชื่อดังที่เชื่อว่ามีสมบัติมหาศาลซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง มีการค้นหาสมบัติของเขาตามเกาะร้าง และจุดลับทั่วโลก แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครพบ บางคนเชื่อว่าสมบัติของเขายังคงฝังอยู่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด 5. ดาบ Excalibur อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์อาเธอร์ ดาบในตำนานที่ว่ากันว่ามีอำนาจวิเศษและเลือกเจ้าของที่คู่ควร มีสองเวอร์ชั่น คือดาบที่ถูกดึงออกจากหิน และดาบที่มอบให้โดยเทพธิดาแห่งทะเลสาบ แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าดาบ Excalibur มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงตำนาน 6. สมบัติของอเล็กซานเดอร์มหาราช อเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่และครอบครองสมบัติมากมาย หลังจากสิ้นพระชนม์ สมบัติของพระองค์ถูกกระจายไปทั่วอาณาจักร และหลายส่วนก็หายสาบสูญไป จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครพบห้องสมบัติลับของพระองค์ 7. แผ่นจารึกทองคำแห่งเอลโดราโด เอลโดราโดเป็นตำนานเกี่ยวกับนครทองคำที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกของอเมริกาใต้ มีการเล่าขานถึงแผ่นจารึกทองคำที่บันทึกเส้นทางไปยังเมืองนี้ นักสำรวจมากมายพยายามตามหา แต่ไม่มีใครพบหลักฐานที่แน่ชัด 8. สมบัติของจักรพรรดิเนโร ความลับแห่งโรมัน เนโรเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันที่ถูกกล่าวหาว่ามีคลังสมบัติมหาศาล หลังจากการล่มสลายของโรมสมบัติของเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย นักโบราณคดีพยายามค้นหา แต่ก็ยังไม่พบหลักฐานที่แน่ชัด 9. โลงศพแห่งอเล็กซานเดรีย สุสานที่หายไปของอเล็กซานเดอร์มหาราช อเล็กซานเดอร์มหาราชถูกฝังที่เมืองอเล็กซานเดรียในอียิปต์ แต่สุสานของพระองค์กลับหายไปในช่วงเวลาหนึ่ง จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถค้นพบที่ตั้งที่แน่ชัดของสุสานนี้ 10. จอกศักดิ์สิทธิ์ Holy Grail ปริศนาแห่งศาสนา เป็นถ้วยที่เชื่อกันว่าใช้ในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซู ตามตำนานผู้ที่ครอบครองจอกศักดิ์สิทธิ์จะได้รับพลังวิเศษ มีการค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์มาหลายศตวรรษ แต่ยังไม่มีหลักฐานว่ามีอยู่จริง สมบัติเหล่านี้อาจยังคงซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรืออาจถูกทำลายไปแล้ว โดยที่เราไม่เคยรู้ แต่มนุษย์ก็ยังคงค้นหามันต่อไป เพราะบางทีคำตอบของอดีตอาจนำไปสู่ความลับที่เปลี่ยนอนาคตของเรา แล้วคุณล่ะ คิดว่าสมบัติไหนที่มีโอกาสถูกค้นพบมากที่สุด หรือคุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ตำนาน คอมเมนต์มาบอกเราได้เลย